สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก เรอัลมาดริดเสมอทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-1 โดยทางด้านเรอัลมาดริดนั้นได้ประตูจากเวนิซิอุสจูเนียร์นาทีที่ 36 ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ประตูจากเควินเดอบรอยน์นาทีที่ 67 จบเกมคู่นี้ครับในเลกแรกครับเรอัลมาดริดเสมอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-1 มาดูในส่วนของสรุปดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดในตอนนี้นะครับ อันดับ1ครับเป็นอาร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยิงไปแล้ว 35 ประตู อันดับที่ 2 เป็นแฮร์รี่เคนครับจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับซัดไปแล้ว 26 ประตู อันดับที่ 3 อีวานโทนี่ของแบรนท์ฟอร์ดครับยิงไปแล้ว 20 ประตู อันดับที่ 4 เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลครับยิงไปแล้ว 19 ประตู และอันดับที่ 5 มาคัสแรชฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยิงไปแล้ว 16 ประตู มาดูในส่วนของสรุปดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับ อันดับ 1 เป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับของนาโปลีครับยิงไปแล้ว 23 ประตู อันดับที่ 2 เป็นเลาตาโรมาติเนสของอินเตอร์มิลานนะครับยิงไปแล้ว 19 ประตู อันดับที่ 3 ครับบูไลดียาของซาแลนิตาน่าครับซัดไปแล้ว 15 ประตู อันดับที่ 4 เป็นทางด้านของอเดโมล่าลุกแมนนะครับของอตาลันตานะครับซัดไปแล้ว 13 ประตู และอันดับที่ 3 อีกคนหนึ่งนะครับเป็นทางด้านของเอมบาล่าเอนโซล่าของสเปเซียนะครับยิงไปแล้ว 13 ประตูเช่นกันนะครับ มาดูในส่วนของสรุปดาวซัลโวลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ อันดับ 1 เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับยิงไปแล้ว 24 ประตู ส่วนอีกคนหนึ่งครับเป็นทางด้านของอเล็กซานเดอร์ลากาเซตของโอลิมปิกลียงนะครับก็ซัดไปแล้ว 24 ประตูเช่นกันนะครับ อันดับที่ 2 ครับเป็นโจนาธานเดวิดนะครับของลิวนะครับยิงไปแล้ว 21 ประตู อันดับที่ 3 นะครับเป็นทางด้านของโลอิสโอเปนดาของลองนะครับยิงไปแล้ว 19 ประตู อันดับที่ 4 ครับเป็นทางด้านฟอร์ลารินบาโลกันนะครับจากแรงนะครับที่ยืมมาจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับยิงไปแล้ว 18 ลูก ส่วนอีกคนนะครับก็คือทางด้านของอาร์บีดิยาโลของสตาร์บูนะครับก็ยิงไปแล้ว 18 ลูก โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลรวมถึงสรุปดาวซัลโวทั้ง 5 ลีกดัง ของประธานไปครับทั้ง 5 ลีกดังนะครับใน EP แรกนะครับ ซึ่งก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและลีกเอิงนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ